สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ป๋าเทพเตือนแม่ปองบวชมาแล้วยิ่งต้องระวังมากอันตรายกับตัวเอง ป๋าเทพ โพธิ์งามกล่าวขณะไลฟ์สดตอนหนึ่งถึงการจากไปของลูกทุ่งดังศรเพชร ศรสุพรรณ โดยมีพิธีสวดอภิธรรมที่วัดบ้านเกิดจังหวัดสุพรรณบุรีว่า ศรเพชร ศรสุพรรณเสียชีวิตไป เราก็เสียใจด้วย มันก็ห่างกันแล้ว ก็อยากจะไปเหมือนกัน ป๋าก็ห่างเหินวงการมานานจนเพื่อนไม่มีแล้วตอนนี้ จะไปไหนตอนนี้ก็ต้องคิดเพราะจนมาก เติมน้ำมัน 300 ก็ว่า ก็กูมีแค่นี้ 200 ถึง 300 โดยมีคนถามเรื่องทิดสมปองหรืออดีตพระมหาสมปองที่มีข่าวตอนนี้ เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงว่าสึกแล้วก็อิสระแล้ว เขาจะทำอะไรตอนนี้เป็นกรรมเป็นบุญของเขาแล้ว ที่เขาทำทุกอย่างตอนนี้คนมองเห็นหมด เราก็มองเห็น เขาคิดทำแบบนั้นก็แล้วแต่เขา บุญกรรมนำไปตามกระแสตามอารมณ์ อันตรายสำหรับตัวเอง ถ้าคนเราบวชมานานแล้วรู้สึกดีๆ ถ้าสึกมาแล้วทำตัวแบบนี้เลย ไม่ผิดอะไร ไม่มีใครว่าอะไรได้ แต่ในตัวของเขา คนเขาจะมองเห็น มันจะเสียกับตัวเอง อันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าไม่รู้ ก็ตักเตือนไว้ลูกๆหลานๆ ทุกอย่างเราอย่าไปเหิมเกริม ส่วนที่พระพยอมบอกว่าแม้จะสึกออกมาก็ให้นึกถึงกลิ่นผ้าเหลืองด้วย ป๋าเทพกล่าวว่าคนบวชแล้วออกมาเนี่ยต้องระวังมากกว่าคนที่ยังไม่ได้บวช ผ่านทุกสิ่งที่ทุกคนเข้าใจแล้ว คนนี้บวชมาแล้วต้องเป็นคนดีแน่ แต่พอมาทำอะไรที่ผิดนิดหนึ่งเรียกว่ากรรมแล้ว มันจะเสียตรงเราจะทำอะไรไม่มีใครว่าคุณได้ เพราะเป็นเรื่องของมนุษย์แล้วแต่เขา ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ขอบคุณครับ